รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บ้านฉันมีแนวเนินป่ามีภูผาต้นไม้หลายพันเสียงริบริ่งเรไรไก่ขันลมพัดผ่านสดชื่นสบายดี บ้านฉันน้ำใสไหลเย็นช่ำปลาในน้ำแหวกว่ายวารี เป็ดใหญ่น้อยว่ายแหวกชนละทีข้างบ้านมีดอกไม้งามตามฤดู บ้านฉันมีสวนครัวริมรั้วกว้างมีกองฟางนกเขาขันคู เสียงร้องดังจูกรูมีเธอเคียงคู่ฉันแสนสุขใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมทิดบ้วน บางปลาม้าอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ครับในรายการทิดบ้วนชวนคุย ท่านผู้ชมครับเปิดรายการวันนี้เรื่องที่ผมอยากจะคุยก็คือว่า ทำอย่างไรที่จะให้โลกนี้มีสันติภาพ สันติภาพจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องเกิดจากความรัก รักในความเป็นเพื่อนมนุษย์รักสัตว์โลกร่วมโลกเดียวกัน ในทางตรงกันข้ามครับท่านผู้ชมครับสงครามไม่เคยมีผู้ชนะ ความแค้นซึ่งชำระแค้นกันไปกันมาด้วยความรุนแรงด้วยการประหัตประหารฆ่าแกงกันนั้น ไม่ใช่หนทางที่จะนำไปสู่ความสงบได้ หากแต่การเจรจาพูดจาและให้เกียรติในความเป็นอยู่ซึ่งกันและกันผมคิดว่านี่คือสิ่งสำคัญที่จะนำมาซึ่ง สันติภาพ ขอให้พวกเราช่วยกันส่งเสริมความรักให้เกิดขึ้นในหมู่มวลมนุษย์นะครับท่านผู้ชมครับ และสำหรับคนที่รักทางด้านการเกษตรวันนี้จะพาไปดูการเกษตรเรื่องอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ สนับสนุนโดยปุ๋ยตราหัววัวคันไถบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัด ภาษาเกษตรวันนี้เสนอคำว่า ปลาหางนกยูง ที่ฉันพูดถึงปลาหางนกยูงเนี่ยนะก็เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาจะเห็นว่าเป็นข่าวครึกโครมที่ดาราป่วยด้วยโรคไข้เลือดออก ในฐานะที่เราทำการเกษตรเราปลูกบัวในอ่างเราปลูกไม้น้ำต่างๆเนี่ยมันต้องมีน้ำขังอยู่เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงเราก็ควรจะเอาปลาหางนกยูงเนี่ยมาปล่อยด้วยเพื่อที่จะได้กินลูกน้ำยุงแล้วก็ช่วยกันในการที่จะกำจัดลูกน้ำยุงให้ได้หรือถ้าไม่มีปลาหางนกยูงก็ต้องสายอาเบต อย่าลืมนะปลูกไม้น้ำอย่าลืมปลาหางนกยูงนะจ๊ะ ท่านผู้ชมครับ ในปัจจุบันในการเกษตรของเรานั้นมันมีหลากหลายรูปแบบอย่างยกตัวอย่างกรณีท่านทำสวน สวนมันก็มีหลากหลายแบบเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาไปดูนะครับลำดับแรกนี่คือสวนเพื่อการท่องเที่ยว ถ้าเป็นสวนเพื่อการท่องเที่ยวคนเวลาไปเที่ยวนั้นต้องมีการช้อปปิ้งเมื่อไปถึงปั๊บยกตัวอย่างอย่างสวนของลุงไสวที่ จังหวัดนครนายกเนี่ยพอไปถึงปั๊บ แน่นอนที่สุดต้องมีที่จอดรถแล้วก็มีร้านค้านะฮะสำหรับคนที่ไปช้อปปิ้งแล้วก็มีร้านกาแฟหิวน้ำก็มาดื่มกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มกันตรงนี้และที่สำคัญนะเมื่อไปท่องเที่ยวก็ควรจะได้ความรู้ด้วยก็ควรจะมีสถานที่นะฮะให้ผู้คนนั้นได้นั่งฟังนี่ก็จะเห็นว่ามีหมู่คณะต่างๆมาชมกันมากมาย สวนเพื่อการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะ มีหลากหลายรูปแบบอย่างสวนลุงไสวเนี่ยก็เรียกว่าเป็นสวน ขำๆหรือว่าของแปลกๆเช่นท่านก็เอาฝรั่งนะฮะไปใส่ไว้ในขวดนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ให้ฝรั่งโตในขวดจากฝรั่งแทนที่จะขายลูกไม่กี่สตังค์ก็ขายไปเป็นขวดขวดละ100 บาท อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็แปลกไปอย่างหนึ่งก็มีของแปลกๆให้ดู ต้นกล้วยเขาขึ้นอยู่นะฮะก็เอา ต้นอะไรต่ออะไรไปปลูกกับต้นกล้วยซึ่งแนวคิดอันนี้ท่านกลับไปบ้านต้นกล้วยตัดมาแล้วท่านก็เอามาวางแล้วก็ วางนอนแล้วก็ปลูกต้นกล้วยปลูกพืชผักอะไรบนต้นกล้วยเพราะยังมีน้ำมีปุ๋ยอยู่อย่างนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอ้อย แทนที่จะให้ลำสั้นๆก็บังคับไม่ให้มันสั้นแค่นั้นก็ให้เอาท่อไอซ่อนมาใส่มันก็ยาวเหยียดขึ้นไปอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ หรือแม้แต่ต้นไม้เนี่ยแทนที่จะปลูกธรรมดาก็ปลูกต้นไม้กลับหัวซึ่งเราก็เคยนำเสนอเรื่องนี้ ลำดับแรกก็คือเอาก้นกระถางขึ้นซะก่อนแล้วปลูกพอปลูกไปได้สักประมาณ 2-3 สัปดาห์ ก็จับพลิกนะไอ้พวกที่อยู่ข้างบนก็ไปอยู่ข้างล่างแล้วปากกระถางเราก็ปลูกต้นไม้ใหม่เข้าไป นะฮะถ้าเป็นไม้กระถางไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆก็เอาขวดใส่น้ำแล้วก็ฝังลงไปในกระถางแล้วก็น้ำมันก็ค่อยๆซึมลงมาก็เป็นการให้น้ำเอง ต้นไม้หนึ่งต้นแทนที่จะมีชนิดเดียว ยกตัวอย่างกรณีพืชตระกูลส้มเขาก็เอามาสังมาทำเป็นต้นตอใช่ไหมฮะเสร็จแล้วก็เอามากรูดเอามะนาวเอาส้มอะไรต่ออะไรไปทาบกิ่งไปต่อกิ่งเข้าไป ก็แปลว่าต้นไม้ต้นเดียว แต่ว่ามีกิ่งซึ่งออกมาหลากหลายกัน นี่เรียกว่าเป็นเกษตรแบบชนิดที่เรียกว่าเป็นสวนแปลกๆมะละกอเขาปลูกกันเขาก็ปล่อยต้นขึ้นไปแล้วก็เป็นลูกนะฮะเป็นผลนี่เขาก็ตอนมะละกอ วิธีตอนก็คือบากต้นมะละกอเข้าไปแล้วหาไม้ไปขัดไว้ซะหน่อย แล้วก็เอา ขุยมะพร้าวเนี่ยไปหุ้ม นะฮะเราก็ได้ เห็นเอ๊ะมะละกอเขาตอนกันด้วยหรืออะไรอย่างนี้ ก็หมายความว่า เป็นเกษตรในแนวแบบบันเทิง ปลูกนู่นนิดนี่หน่อยแต่ว่า รายได้ก็เกิดจากการที่จะค้าขายจะเป็นเมื่อมาแล้วซื้อต้นไม้กลับบ้านไป หรือว่าซื้อฝรั่งในขวดไปนะฮะหรือว่าจะมาอุดหนุนอาหารการกิน ผลิตผลการเกษตรอะไรไปแบบนี้เป็นต้นนะครับท่านผู้ชมครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าสวน เพื่อการท่องเที่ยว ซึ่งความจริงสวนเพื่อการท่องเที่ยว อันนี้เป็นแนวหนึ่งเท่านั้นนะฮะคือแนวแปลกนะครับ ส่วนว่าท่องเที่ยวในลักษณะอื่นก็ยังมีอีกครับท่านผู้ชมครับ พืชเจริญเติบโตได้ดีต้องอาศัยปัจจัยที่ครบถ้วน มีน้ำอากาศธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริม ปรารถนาดีจากเฟสติลอนคอมบิบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
ปัจจุบันประเทศไทยข้าวโพดไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้ภายในประเทศ ดังนั้นควรเร่งรัดในเรื่องการเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้สูงขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ การปฏิบัติในการปลูกและดูแลข้าวโพดมีดังนี้ การใส่ปุ๋ยในกลุ่มดินเหนียว ควรใส่ปุ๋ยสูตร 16 12 8 หรือ 16 8 8 ในกลุ่มดินทรายใส่ปุ๋ยสูตร 18 12 6 หรือ 16 16 8 อัตรา 50-70 กิโลกรัมต่อไร่ โดยแบ่งใส่ 2 ครั้ง ครั้งแรกใส่พร้อมปลูก ครั้งที่ 2 ใส่หลังปลูก 20-25 วัน และใส่ร่วมกับปุ๋ยสูตร 21 0 0 อัตรา 20-30 กิโลกรัมต่อไร่ หรือ 46 0 0 อัตรา 10-15 กิโลกรัมต่อไร่ โดยโรยข้างแถวแล้วพรวนดินกลบ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน อยู่คู่กับเกษตรกรทั่วประเทศมาเป็นระยะเวลานาน สิ่งนี้เองคือเครื่องยืนยันถึงคุณภาพที่เรามุ่งมั่นพัฒนาเพื่อเกษตรกรตลอดมา เพราะสิ่งเหล่านี้คือภาพสะท้อนคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นของเกษตรกร อันจะนำความสำเร็จที่ยั่งยืนมาสู่ประเทศไทยตลอดไป
พืชเจริญเติบโตได้ดีต้องอาศัยปัจจัยที่ครบถ้วน มีน้ำอากาศธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริม ปรารถนาดีจากเฟสติลอนคอมบิบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด สนับสนุนโดยเฟติลอนคอมบิบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด ท่านผู้ชมครับ คราวนี้ทิดบ้วนบางปลาม้าจะพาไปดูสวนอีกแนวหนึ่ง สวนแบบนี้เขาเรียกว่าสวนเศรษฐกิจ เนี่ยครับอย่างคุณลุงนี่ใส่อยู่ในชุดธรรมชาติเลยวันที่ทิดบ้วนบางปลาม้าไปก็ได้พูดได้คุยกันนะฮะก็กำลังนอนอยู่แหละนะก็เป็นสวนทุเรียนครับเวลาท่านปลูกสวนเพื่อเป็นสวนเศรษฐกิจเนี่ยอย่างสวนนี้ก็จะมีทุเรียนนะฮะแล้วก็มีกล้วยนะครับมีส้มโอ นะฮะอาจจะมีมะละกอแทรกแซมอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ว่าหลักใหญ่ของเขาเขาก็จะปลูกทุเรียนอย่างนี้ ต้องจัดแถวจัดแนวให้ดีนะครับจัดแถวจัดแนวให้ดีให้เป็นระบบ นะฮะปีหนึ่งเราก็จะได้ผลผลิต1ครั้ง นะฮะทั้งปีก็ทุ่มเทไปกับการดูแลรักษา อย่างนี้เป็นต้นซึ่งกรณีถ้าเป็นสวนทุเรียนเราก็ต้องเคร่งครัดในเรื่องคนจะเข้าไปในสวนก็จะต้องระมัดระวังว่าอย่าเอาเชื้อไฟทอปธอร่าติดเท้าติดดินมานะฮะก็มันถ้าดินติดรองเท้ามาบางทีพาเชื้อเข้ามาในสวนเนี่ยได้นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็การควบคุมศัตรูพืชนี่ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเลยนะครับอย่างกรณีทุเรียน ที่เห็นอยู่นี่ก็คือว่า มีสองต้นที่ยืนต้นตายก็คือเกิดจากการทำลายของด้วงหนวดยาวอย่างนี้ผมก็แนะนำบอกว่า ก็ควรที่จะตัดโค่นสองต้นนี้ออกไปแล้วไม้เนี่ยควรจะเอาไปทำฟืนและต้องเผาทำลายถ้าไม่เช่นนั้นด้วงหนวดยาวนี่ก็จะแพร่ระบาดแล้วไปทำลายทุเรียนต้นอื่นๆตายไปจะละเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ได้เลยครับ กล้วยนะฮะถ้าเห็นใบเหลืองๆแล้วก็มีจุดมีแผลนี่ก็เป็นโรคนะฮะซึ่งเกิดจากเชื้อรา ถ้าทันทีที่พบที่เห็นก็ต้องตัดแต่งนะตัดแต่งกล้วยใบกล้วยเหล่านั้นออกไปเวลาตัดก็ตัดขึ้นนะฮะแล้วก็ลูกอย่างนี้ไม่ต้องไปทำปุ๋ยแล้วเอาไปเผาทำลายได้เลย เวลาจะเอาเศษวัสดุพืชอะไรมาคลุมบริเวณโคนต้นเนี่ยต้องให้ห่างจากโคนต้นมาหน่อยนะอย่างนี้ผมก็บอกคุณลุงว่าอย่าไปสุมเอาไว้ถึงลำต้นเลยนะควรจะห่างจากลำต้นมาอย่างน้อยเนี่ยรอบไปเนี่ยประมาณ1คืบ นะครับท่านผู้ชมครับกรณีส้มโอครับส้มโอนี่มีศัตรูชนิดหนึ่งมาทำลายก็คือ แมลงที่ชื่อว่าผีเสื้อมวลหวานครับมันจะมาดูดส้มโอแล้วส้มโอก็ร่วงอย่างนี้ก็จะต้องเก็บนะเอาส้มโอเหล่านี้จะไปหมักก็ได้หรือว่าจะไปเผาทำลายหรือจะฝังดินให้ลึกก็ตามและก็ควรที่จะเอาสับปะรดนะฮะมาหั่นเป็นชิ้นๆประมาณ1นิ้วเนี่ยนะแล้วก็จุ่มชุบแช่ในสารป้องกันกำจัดแมลงอย่างพวกคาร์บอริล 5% แล้วก็ไปแขวนไว้เพื่อที่จะให้ผีเสื้อมนหวานเนี่ยมาดูดสับปะรดซึ่งเป็นเหยื่อพิษ แล้วเขาก็จะตายไปแต่ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้วงจรชีวิตมันก็จะเพิ่มระบาดมากขึ้นนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่ก็คือการที่ต้องควบคุมศัตรูพืชอย่างใกล้ชิดทีเดียวนะครับ เป็นสวนอีกแบบหนึ่งเรียกว่าสวนในเชิงเศรษฐกิจถ้าทำดีๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยจุกจิกมากเพราะว่าเรามีอยู่แค่เพียงไม่กี่พืชถ้าหากว่าเราดูแลถึงเนี่ย เรียกว่าดำรงชีวิตอยู่ได้สบายมากเลยครับ ท่านผู้ชมครับคราวนี้เรามาดูสวนอีกแบบหนึ่งนะฮะ สวนแบบนี้ก็เป็นสวนของท่านอาจารย์ประสิทธิ์อาจจะเรียกว่าเป็นสวนสุขใจ นะฮะหรือว่าจะเป็น สวนรื่นรมอะไรก็แล้วแต่ ลักษณะการปลูกเนี่ยปกติ คนปลูกมีเงินเดือนอยู่แล้วนะมีรายได้หลักอยู่แล้วนะแต่ต้องการที่จะปลูกต้นไม้มีความประทับใจอยากปลูกต้นไม้แล้วเวลาปลูกต้นไม้เนี่ย มันจะปลูกเยอะไปหมดแล้วครับ แต่ว่าปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะอย่างกรณีนี้แน่นอนที่สุดเข้าไปมีบ้านอยู่อาศัย ใช่ไหมฮะแล้วก็ทางเข้าบ้านมีไม้ดอกไม้ประดับปลูกกระจุกกระจิกนิดหน่อยฤาษีผสมไม้ดอกชนิดโน้นชนิดนี้เนี่ยเราก็ท่านก็ปลูกไปพูดง่ายๆว่าชอบปลูกอะไรก็ปลูกไป การจัดระยะก็ไม่ต้องไปจัดระยะตามมาตรฐานเหมือนอย่างกับสวนเศรษฐกิจนะทุเรียนต้องระยะเท่านั้นเท่านี้ไม่ต้องจัดระยะเลย นะอยากปลูกมะนาวเอามีที่ว่างมีแดดนิดหน่อยก็ เอามะนาวไปปลูกในบ่อวงใช่ไหมก็ติดลูกติดผลกันเยอะแยะไปหมดนะมีทั้งมะนาวก็มีนะครับลองกองก็มีตะขบยักษ์ก็มี นะส้มโอก็มีกล้วยก็มีไผ่ก็มี ท่านผู้ชมครับ สวนแบบนี้เข้าไปดูเนี่ยจะรู้สึกว่ามันร่มรื่น นะฮะสบายอกสบายใจแต่ข้อเสียของสวนแบบนี้คืออะไรครับ ผลผลิตแต่ละอย่างที่ออกมาเนี่ย มันไม่เป็นกอบเป็นกำครับ พอออกมาส่วนใหญ่ความสุขที่ได้คืออะไรฮะเก็บมา เอาไว้กินอยู่กินอยู่แล้วเหลือ ก็เที่ยวออกไปแจกอย่างกรณีของท่านอาจารย์ประสิทธิ์เนี่ยปลูกไว้มะนาวกว่าจะโตกว่าจะได้เนี่ยนะฮะสุดท้ายหลังจากที่ผมไปดูมาแล้วก็คือชวนเพื่อนๆไปชวนไปเก็บมะนาวเจ้าของมีความสุข นะอย่างนี้ถ้าไม่มี เงินเดือนเป็นพื้นฐานอยู่ก่อนทำแบบนี้ไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เขาเรียกว่าปลูกต้นไม้ตามความชอบแล้วก็เพื่อการที่อยู่อาศัยมากกว่าได้ความร่มรื่นได้ออกซิเจนได้บรรยากาศต่างๆเนี่ยดีนะครับทีนี้ท่านผู้ชมชมมาแล้วท่านอยากจะทำสวนแบบไหนต้องกำหนดให้ชัดเจนนะ ถ้ากำหนดไม่ชัดเจนเนี่ยท่านจะสับสนแต่ถ้าถามใจผมแล้วก็ถ้าที่เยอะนะ ก็ทำมาสัก3อย่างเลยก็ได้ครับ นะส่วนหนึ่งเข้ามาบ้านปั๊บเราจัดบริเวณเล็กๆสำหรับเป็นสวนเพื่อ ท่องเที่ยวเล็กๆนะฮะ ต่อจากนั้นใกล้ๆบริเวณบ้านเราทำสวนสุขใจนะฮะแล้วก็อีกโซนหนึ่งก็ไปทำสวนเศรษฐกิจทำ3อย่างพร้อมกันเลยได้ไหมได้ครับท่านผู้ชมครับ พืชเจริญเติบโตได้ดีต้องอาศัยปัจจัยที่ครบถ้วน มีน้ำอากาศธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริม ปรารถนาดีจากเฟสติลอนคอมบิบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
มันสำปะหลังเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญของประเทศ การใช้ปุ๋ยที่ถูกวิธีช่วยเพิ่มผลผลิตมันสำปะหลังของเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืน โดยให้ใช้ปุ๋ยรองพื้นสูตร 16 12 8 หรือ 16 8 8 ในอัตรา 20-30 กิโลกรัมต่อไร่ ในขณะปลูกหรือหลังปลูกประมาณ 30 วัน และแต่งหน้าอีกครั้งเมื่อมันสำปะหลังอายุได้ 2-3 เดือน ด้วยปุ๋ยสูตร 12 9 21 13 13 21 หรือ 15 7 18 สูตรใดสูตรหนึ่ง ในอัตรา 30-50 กิโลกรัมต่อไร่ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน อยู่คู่กับเกษตรกรทั่วประเทศมาเป็นระยะเวลานาน สิ่งนี้เองคือเครื่องยืนยันถึงคุณภาพ ที่เรามุ่งมั่นพัฒนาเพื่อเกษตรกรตลอดมา เพราะสิ่งเหล่านี้คือภาพสะท้อนคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นของเกษตรกร อันจะนำความสำเร็จที่ยั่งยืนมาสู่ประเทศไทยตลอดไป
พืชเจริญเติบโตได้ดีต้องอาศัยปัจจัยที่ครบถ้วน มีน้ำอากาศธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริม ปรารถนาดีจากเฟสติลอนคอมบิบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด ท่านผู้ชมครับ คลินิกเกษตรวันนี้นะฮะคือตอบปัญหาวันนี้ก็จะตอบปัญหาแฟนรายการที่บอกว่า เราจะดูยังไงว่าไอ้มะนาวของเราเนี่ยมันเป็นโรคอะไรหรือว่ามันขาดธาตุอาหารยังไงนะครับ อย่างนี้ครับยกตัวอย่างกรณีมะนาวเนี่ย วันนี้มี ภาพมาให้ท่านดู ว่า ปกตินะครับถ้าท่านเห็นมะนาวนะ ใบเนี่ยถ้าเป็นปกติมันต้องเขียวใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าใบมันไม่เขียว มันเป็นสีเหลืองสีเขียวเป็นจ้ำๆเหมือนช้ำเลือดช้ำหนอง แล้วเวลาเป็นเนี่ยมักจะเป็นกระจายเกือบทั้งต้นเลยเนี่ย นะฮะอย่างเนี้ยเป็นโรคครับท่านผู้ชมครับ แล้วโรคที่ว่าเนี่ยคือโรคทริสเทซ่า ในปัจจุบันที่มันแพร่ระบาดไปมากในประเทศไทยเรานี่ก็คือว่า เกิดจากที่เราไม่รู้พอเราไม่รู้ปุ๊บเราก็ไปตอนกิ่ง นะพอเราตอนกิ่งไอ้ตัวเชื้อไวรัสเนี่ยมันก็จะติดไปกับกิ่งพันธุ์ มันก็ขยายไปเรื่อยเลยแล้วเวลาไปปลูกเนี่ย ต้นก็จะ เรียกว่าไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรเปลืองปุ๋ยนะครับแล้วถามว่ารักษาหายได้ไหมไม่ได้เลยครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้ในบางรายงานเนี่ยก็บอกว่ามีเพลี้ยอ่อน เป็นแมลงที่จะพาโรคไปได้ด้วย เนี่ยเพราะฉะนั้นดีที่สุดถ้าเราเจอโรคอย่างทริสเทซ่าของมะนาวอย่างนี้นะครับอย่างนี้เราต้องตัดใจต้นนี้ต้องถอนทำลายไปเลย นะหรือถ้าหากว่าท่านตัดใจไม่ลงตัดใจไม่ได้ก็ต้องอย่าตอนขยายพันธุ์แล้วก็ต้องควบคุมแมลงปากดูดไม่งั้นไปปล่อยมะนาวอื่นจะทำให้มะนาวอื่นเป็นไปด้วย นะแต่ว่าถ้าเป็นอีกต้นหนึ่งอย่างต้นนี้ นะครับจะเห็นว่าเส้นใบจะยังเขียวๆแต่เนื้อใบเนี่ยเหลือง นะถ้าดูให้ดีบางทีจะเห็นเป็นลิ่มเขียวๆออกมาจากบริเวณ โคนใบ อย่างนี้เป็นอาการขาดธาตุอาหารครับท่านผู้ชมครับ วิธีการ ถ้าเป็นอย่างนี้ ขยายพันธุ์ได้ เพราะว่าการขาดธาตุอาหารนั้นโรคมันอาการมันไม่ติดไป นะเราบำรุงได้อย่างกรณีต้นนี้นะครับ ท่านก็เพียงเอาปุ๋ยสูตรเสมอ นะฮะร่วมกันกับปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักใส่ให้ นะครับแล้วท่านก็เอาเฟสติลอนคอมบิเนี่ยนะฮะธาตุอาหารเสริมอาหารรองเนี่ย ฉีดพ่นทางใบอีกทีหนึ่ง อย่างเนี้ย ไม่เกิน2สัปดาห์ต้นจะกลับมาเขียว แล้วต้นจะสมบูรณ์ นะครับต้นจะสมบูรณ์อันนี้ ก็เป็น เรียกว่า ไม่เป็นปัญหาอุปสรรคมากแต่ว่าเกิดจากการขาดปุ๋ย นะครับอาการหนึ่งขยายพันธุ์ไม่ได้เลยนะอีกอาการหนึ่งขยายพันธุ์ได้แล้วก็บำรุงให้ฟื้นตัวได้ไม่ต้องไปเอาออกนะคือขาดธาตุนี่แก้ได้นะครับ ท่านผู้ชมครับทีนี้ หลายท่านส่ง เห็นภาพนี้แล้วก็บางทีวินิจฉัยไม่ออกว่าเป็นอะไร คือต้นไม้ต้นใหญ่ๆต้นหนึ่งเนี่ย บางทีก็จะเป็นรอยแตก นะ ตามความยาวของต้นเลย นะครับแต่ว่าไม่ถึงตายนะ ท่านผู้ชมครับอาการอย่างนี้นะเกิดจากว่าเวลาท่านปลูกต้นไม้แล้วแดดเนี่ยนะครับมันสาดส่องเข้าไปที่ลำต้นเนี่ยอย่างรุนแรง แล้วก็ทำให้ผิวในส่วนนี้เซลล์ตรงนี้มันตายครับเนื้อไม้ตรงนี้ตายส่วนอื่นไม่ตายแต่นานไปมันก็ค่อยๆสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมา อาการแบบนี้เกิดจากว่าเวลาเราปลูกเนี่ยถ้าเราจัดระยะเราจัดแนวไม่ดีเนี่ยแดดอาจจะสาดส่อง นะฮะถ้าปลูกไปแล้วแก้ไม่ได้เราก็เอาแค่ปูนขาวเนี่ยนะมาทาบริเวณผิวของลำต้น ก็จะแก้ได้หรืออาจจะเอาตาข่ายพรางแสงมาพรางไว้ให้ในช่วงที่แดดจัดๆต้นก็จะไม่เป็นแบบนี้นะครับ เราจะไปย้ายดวงอาทิตย์เนี่ยคงไม่ได้แต่เราจะต้องวางต้นไม้เนี่ยให้ถูกทิศถูกทางด้วยนะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือปัญหาที่นำเสนอกับท่านในวันนี้ครับ สวัสดีจ้าประชุมสบายดีหรือเปล่านี้ เรากำลังจะย่างเข้าเดือนธันวาคมแล้วนะ แล้วประชุมถามหน่อยว่าได้ทำโครงการอะไรถวายพระองค์ท่านบ้างเรา นะนั่นแหละทำไปเลย จะขุดลอกคูคลองหนองบึงทำความสะอาดหรือว่าปฏิญาณว่าต่อไปนี้จะอยู่ในศีล5ข้อทำ5ข้ออย่างเคร่งครัด หรือไม่อย่างนั้นจะทำ โครงการที่อาจารย์บ้วนเคยบอกว่าทำดีวันละ4 ครั้งถวายพระองค์ท่านดีเพื่อ ครอบครัวดีเพื่อตนเองดีเพื่อ องค์กรหรือว่าดีเพื่อชาติบ้านเมืองถ้าทำอย่างนี้นะปีหนึ่งจะได้ความดี 1,450 ครั้ง นะเอาจะทำอะไรก็ได้ขอให้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กันแล้วกัน รีบคิดรีบทำเลยนะประชุมนะไอ้ที่ฉันโทรมาเนี่ยถ้าประชุมทำได้ฉันก็ไม่เป็นห่วง ท่านผู้ชมครับเมื่อต้นรายการผมบอกว่าการเจรจาเท่านั้นที่จะนำมาซึ่งสันติภาพความรุนแรงหรือการประหัตประหารกันนั้น หรือสงครามนั้นไม่สามารถจะแก้ปัญหาใดๆได้ ท่านผู้ชมครับมนุษย์ต้องมีความเข้าใจว่ามนุษย์ในแต่ละซีกโลกนั้นมีความเป็นอยู่มีภูมิหลังของชาติกำเนิดนั้นแตกต่างกัน ถ้าเราต่างฝ่ายต่างยอมรับซึ่งกันและกันในความเป็นอยู่ตามสภาพของแต่ละชนเผ่าแล้ว ผมคิดว่าเราก็จะเข้าใจในสิ่งต่างๆเหล่านี้ดีขึ้นความขัดแย้งก็จะน้อยลงด้วยการให้เกียรติซึ่งกันและกันและไม่มุ่งทำร้ายกันไปกันมา ผมไม่หวังอะไรมากครับท่านผู้ชมครับหวังว่าสันติภาพจะเกิดขึ้นแม้ว่าจะเป็นฝันลมๆแล้งๆอาจจะเป็นจริงได้ยากแต่ก็ต้องมีความพยายามและเชิญชวนให้พวกเราทุกคนนั้นสร้างสันติภาพในตัวเราเองสร้างสันติภาพในครอบครัวสร้างสันติภาพในชุมชนในสังคมประเทศชาติและโลกของเรา ด้วยความรักครับท่านผู้ชมครับขอบพระคุณแฟนๆรายการทุกท่านที่รักรายการของเราและให้เกียรติติดตามรับชมนะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ